สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญสิบ บาทเอ่อรัชกาลที่เก้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ พศสอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่ก็เอ่อ มีรูปแบบการผลิตอยู่สามรูปแบบนะครับ อยู่สามรูปแบบนะครับ เอ่อก็เป็นเอ่อรูปแบบปกติคือรูปแบบที่หลังหลังเหรียญเป็นเอ่อพระปรางวัดอรุณนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อสัญลักษณ์เอ่อกาญจนาภิเษกนะครับนะครับ ก็จะมีสามรุ่นนะครับ มีสามรุ่นสำหรับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับนะครับ มีสามรุ่นสามแบบนะครับ จริงๆแล้วว่าเออมันก็เป็นเหรียญที่ออกมาใช้หมุนเวียนกันนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกก็แท้ก็จริงนะครับ บางครั้งก็บอกเป็นเหรียญสะสม บางครั้งก็บอกเป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วว่าเหรียญกาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็เห็นในท้องตลาดเยอะมากนะครับ เพราะจำนวนการผลิตเยอะมากก็มาใช้หมุนเวียนกันนะครับ ไม่ใช่เป็นการเหรียญเอ่อไม่ใช่เหรียญที่ระลึกไปแล้วนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็จะเอ่อสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญเอ่อหมุนเวียนทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนะครับ สำหรับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ยเอ่อก็ไม่ได้อยู่ในสิบอันดับเหรียญหายากอะไรนะครับ แต่จำนวนการผลิตเขาอยู่ที่เอ่อสิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพันเหรียญครับ สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพันเหรียญเลยนะครับนะครับสำหรับเหรียญใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญใหม่ๆ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ประมาณที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็เอ่อต้องราคาก็ต้องว่ากันไปตามคุณภาพนะครับ ก็ดูที่หลักสิบนะครับ หลักสิบ หลักสิบปลายๆนะครับนะครับสำหรับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญหมุนเวียนเหรียญนี้นะครับ ที่ด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญเอ่อ เหรียญเราที่เรียกเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ บางคนก็เรียกเหรียญช้างนะครับ เหรียญช้างนะครับ เหรียญช้างคู่อะไรนะครับ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ผลิตมาปีสามสิบเก้าเหมือนกันนะครับ ปีสามสิบเก้าเหมือนกัน แต่จะมีสองบล็อกนะครับ มีสองบล็อกนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เหรียญกาญจนาภิเษกก็เอ่อที่เป็น มีสองบล็อกคือมีบล็อกที่ผลิตในประเทศไทย แล้วก็ผลิตที่ต่างประเทศนะครับ คือประเทศอิตาลีนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกไทยนะครับ บล็อกไทยนะครับ บล็อกไทยปีสามสิบเก้านะครับ บล็อกไทยนะครับสำหรับการดูสังเกตบล็อกไทยหรือบล็อกอิตาลีก็ เคยเคยเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะสังเกตกันตรงนี้แถวๆนี้นะครับ แถวๆเอ่อพวกพยัญชนะพวกสระพวกนี้นะครับนะครับนะครับว่าแล้วก็สังเกตกันที่เอ่อที่ขอบที่ขอบเหรียญนะครับนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับสังเกตที่เคยสังเกตที่ขอบเหรียญนี้ครับสำหรับปีกาญจนาภิเษกสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าบล็อกไทยครับที่ผลิตในประเทศไทยนี่จำนวนการผลิตก็อยู่ที่เอ่อ เอ่อหกสิบเอ็ดล้านนะครับหกสิบเอ็ดล้านเกือบหกสิบสองล้านนะหกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญนะครับ สำหรับบล็อกไทยนะครับหกสิบเอ็ดล้านเก้าแสน ด้วยสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญนะครับนะครับนะครับ เอ่อเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็มายังไม่ไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับขายเป็นคู่นะครับขายเป็นคู่นะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็นเหรียญนี้นะครับกาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นบล็อกเอ่อ บล็อกอิตาลีนะครับบล็อกที่ผลิตในต่างประเทศนะครับเป็นบล็อกอิตาลีนะครับ สำหรับบล็อกอิตาลีนี่ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญเลยนะครับ นะครับ สองเหรียญเนี้ยสองเหรียญนะกาญจนาภิเษกสองเหรียญทั้งบล็อกไทยทั้งบล็อกอิตาลีนี่ก็ก็ล่อไปหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญเลยนะครับถ้าเฉพาะสองเหรียญนี่นะครับฉะนั้นมันไม่ใช่เหรียญหายากอะไรนักหนานะครับบางท่านจะเอ่อโดนมิจฉาชีพหลอกว่าเป็นเหรียญหายากราคาเท่านู้นเท่านี้ระวังนะครับระวังนะครับไม่หายากหาไม่ยากนะครับเป็นเหรียญปกตินะครับแต่ที่เขาเล่นหากันเหรียญเอ่อไม่ผ่านการใช้งานนะ เขาจะเล่นหาเอ่อบล็อกอิตาลีมากกว่านะครับบล็อกอิตาลีมากกว่านะครับถึงจำนวนการผลิตจะเยอะก็จริงนะแต่คนจะเล่นบล็อกนอกมากกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับสังเกตตัวสละนะครับสละอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนะครับถ้าบล็อกอิตาลีจะไม่มีขอบที่ รูปร่างล่างล่างของของของพระรูปนะครับเห็นไหมครับดูนะครับต่างกันนะครับนะครับนะฮะเห็นไหมครับนะครับ ดูชัดนะครับนี่ครับนั่นคือบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานของของบล็อกอิตาลีและบล็อกไทยเขาจำหน่ายเป็นคู่นะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่คู่แล้วประมาณร้อยกว่าบาทเองนะครับร้อยกว่าบาทเองนะครับนะครับนะครับเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับมาเพื่อนๆชมกันนะครับไม่ได้รับซื้อนะครับเอามาเพื่อนๆชมกันนะครับระหว่างปีสามเก้าเนี่ยจะมีเหรียญสิบบาทนี่ออกมาสามรุ่นนะครับสามรุ่นนะครับเอ่อจะมีรุ่นที่เหมือนกันก็จริงนะครับแต่แต่มันเป็นเป็นคนละคนละโรงงานผลิตกันนะครับผลิตในไทยด้วยผลิตในต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณนะครับฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ